ทางโฆษกด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐแถลงว่าการวุ่นวายเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการถอนกำลังสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานเป็นผลมาจากการตัดสินใจของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ จอห์น เคอร์บี้โฆษกด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเปิดเผยว่าปฏิบัติการถอนกำลังพลสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 ที่เป็นไปอย่างชุลมุนเป็นผลพวงจากการบริหารงานสมัยรัฐบาลทรัมป์ทั้งขาดการสานต่อภารกิจระหว่างเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและปัจจัยอื่นๆส่งผลให้ไบเดนต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากการตัดสินใจของทรัมป์รวมทั้งการทำข้อตกลงยุติสงครามกับกลุ่มตอลิบานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2020 แต่กลับไม่ได้วางแผนการใดๆรองรับและการทยอยถอนกำลังพลในสมัยรัฐบาลทรัมป์จนเหลือเพียง 2,500 นายช่วงที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งในต้นปี 2021 ทำให้ตอลิบานแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 20 ปี ขณะที่รัฐบาลไบเดนยอมรับว่าการข่าวกรองที่ล้มเหลวครั้งใหญ่ทำให้สหรัฐประเมินสถานการณ์ผิดพลาดซึ่งขณะนั้นกลุ่มตอลิบานยึดครองอัฟกานิสถานอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่สัปดาห์จนทำให้เกิดความชุลมุนอย่างหนัก อัยการสวีเดนที่รับผิดชอบการสอบสวนเหตุระเบิดท่อส่งแก๊สนอร์ดสตรีม ระบุว่าเหตุระเบิดท่อส่งแก๊สดังกล่าวเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วมีหน่วยงานรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องและเป็นการกระทำโดยเจตนาแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเนื่องจากผู้ลงมือน่าจะประเมินไว้แล้วว่าอาจจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ได้จึงอาจจงใจทำให้หลักฐานชี้ไปได้ในหลายทิศทาง และระบุด้วยว่าคณะผู้สืบสวนสามารถระบุได้ว่าระเบิดที่ใช้คือระเบิดชนิดใดแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากกำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน ท่อส่งแก๊สดังกล่าวเชื่อมจากรัสเซียผ่านทะเลบอลติกไปยังเยอรมนีและถูกลอบวางระเบิดในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของสวีเดนและเดนมาร์ก เมืองมอนทรีออลรัฐควิเบกทางตอนใต้ของแคนาดาต้องเผชิญกับพายุน้ำแข็งที่พัดถล่มอย่างหนักส่งผลให้ต้นไม้หักโค่นจำนวนมากสร้างความเสียหายแก่ยานพาหนะและกีดขวางการจราจร ต้นไม้ใหญ่หลายต้นหักโค่นทับสายไฟและเสาไฟฟ้าเป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับและประชาชนมากกว่า 1 ล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้ชั่วคราว เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นต้องเร่งระดมกำลังเข้าแก้ไขและซ่อมแซมเพื่อกู้ไฟฟ้ากลับมาให้ประชาชนโดยเร็วที่สุด ขณะที่จัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาเดินทางลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายและให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยอย่างเต็มที่